สุดท้ายก็ทำไม่ได้ตามสัญญาค่ะ กยทชี้แจงแล้ว ยี่สิบแปด พฤษภาคม สาเหตุที่ยังตรวจสอบสิทธิ์ไม่พบรายชื่อสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มีข่าวด่วนล่าสุดค่ะ สำหรับพี่น้องที่กำลังรอคอยเงินเยียวยาเกษตรกรอยู่นะคะ แล้วก็รอคอยที่จะเข้าไปเช็คสิทธิ์ของตัวเองในเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งการยางแห่งประเทศไทย ก็ได้ออกมาประชาสัมพันธ์ไว้ว่า คนที่ขึ้นทะเบียนกับกยท กรมหม่อนไหม การยาสูบ สำนักงานอ้อยและน้ำตาลทราย รวมทั้งคนที่ขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงข้อมูลในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนะคะ จะเริ่มตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปค่ะ แต่หลายท่านก็ยังตรวจสอบไม่พบรายชื่อของตัวเองค่ะ ก็รออีกครั้ง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สุดท้ายก็ยังไม่พบรายชื่อค่ะโดยในส่วนของชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยทนะคะ ก็ได้มีการเลื่อนการตรวจสอบรายชื่อมาเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ โดยในครั้งแรก กยทได้ออกมาประชาสัมพันธ์ว่าเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกยทเพียงอย่างเดียวนะคะ โดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานเกษตรอำเภอ จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม และจะได้รับเงินในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมค่ะ แต่แล้วที่สุดก็ไม่ได้เป็นไปตามที่กยทแจ้งไว้นะคะ เกษตรกรชาวสวนยางก็ยังไม่สามารถตรวจสอบรายชื่อของตัวเองได้ค่ะ รวมทั้งก็ยังไม่ได้รับเงินด้วยนะคะ จนไม่กี่วันที่ผ่านมากยทก็ออกมาประชาสัมพันธ์อีกครั้งค่ะ ว่าชาวสวนยางอย่าเพิ่งตระหนกให้รอตรวจสอบรายชื่อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเป็นต้นไป ชาวสวนยางต่างก็รอคอยนะคะ ยี่สิบแปด พฤษภาคม จากที่แอดมินสอบถามแล้ว ไม่มีชาวสวนยางคนไหนที่แจ้งว่าพบรายชื่อของตัวเองเลยค่ะ นี่ก็สร้างความผิดหวังให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่ชาวสวนยางอย่างเดียว เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูล หลังวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ ส่วนใหญ่ก็ยังไม่พบรายชื่อของตัวเองในเว็บตรวจสอบสิทธิ์ค่ะ ล่าสุดค่ะ เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ทางเพจการยางแห่งประเทศไทย ได้มีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ โดยทางการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ได้แจ้งชาวสวนยางเรื่องการอัปเดตเยียวยาเกษตรกรค่ะ ข้อมูลล่าสุดหลังติดตามสอบถามจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทะเบียนเกษตรกรทั้ง เจ็ด หน่วยงาน อยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์จากกระทรวงการคลังค่ะ ต้องรอผลส่งกลับเพื่อนำเข้าระบบให้เกษตรกรตรวจสอบสิทธิ์ค่ะ และย้ำว่าสิ้นเดือนหากสิทธิ์ที่ท่านควรได้แต่ไม่ได้ให้มาอุทธรณ์ค่ะ กยท.พร้อมให้บริการ ได้เห็นแบบนี้แล้วก็น่าตกใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับหน่วยงานระดับประเทศ ทำไมถึงทำงานล่าช้าแบบนี้นะคะ พี่น้องเกษตรกรรวมทั้งชาวสวนยางก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ ก็ยังคงต้องเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์กันอีกครั้งค่ะ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ แต่ถ้าเมื่อถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ยังไม่พบข้อมูล หรือยังไม่ได้รับเงิน หนึ่ง มิถุนายน ก็เตรียมตัวไปยื่นอุทธรณ์กันได้เลยค่ะ โดยหลักฐานที่จะต้องใช้ในการยื่นอุทธรณ์นะคะ ก็มีเพียงบัตรประชาชนค่ะ ในกรณีที่ไปยื่นด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็กรอกแบบฟอร์มเพื่อขอยื่นอุทธรณ์ค่ะ หากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินเยียวยาเกษตรกรอีก ทางช่องชาวบ้านตาดำๆจะนำข่าวมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งนะคะ
หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ